รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่ก็คือที่นี่อยู่ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เปิดฤดูการท่องเที่ยวแล้ว แล้วก็ในช่วงนี้ถือว่าเป็นไฮซีซั่นก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่ามีเวลาว่างนะคะ หาโอกาสมาพักผ่อนนะคะ ในทุกสถานที่ของเมืองไทยของเราน่าไปเยือนน่าไปสัมผัสค่ะ ส่วนในรายการของเราวันนี้นะคะ นอกจากจะมีเรื่องของสิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะได้ช่วยกันผ่อนคลายจิตใจกันด้วย สาระน่ารู้ในวันนี้มีอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้าค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดหนองงูเห่านะคะ ตำบลโค้งไผ่อำเภอขานุวรลักษบุรีนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ค่ะวันนี้นะคะที่วัดหนองงูเห่านะคะ ก็กำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะคะ ค่ะใครที่อยากจะร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่นะคะ ติดต่อได้ที่พระอาจารย์นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นทางหน้าจอนะคะ ค่ะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดหนองงูเห่านะคะ ว่าจะมีการก่อสร้างอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดหนองงูเห่ากันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระครูประจักษ์วชิระโสพล มาอยู่วัดหนองเห่า ตั้งแต่พ.ศ. 2554 ก็ได้ดำเนินการ ก่อสร้างและบูรณะหลายอย่าง ซึ่งมีอดีตเจ้าวาด หลวงพ่อยุ้ยโคสะธรรมโม เป็นแรงผลักดันเป็นที่เคารพ สักการะของชาวบ้าน หนองเห่าแห่งนี้ในขณะนี้ทางวัดหนองเห่าก็ได้เริ่ม สร้างอุโบสถ ขึ้นมาหลังหนึ่ง เริ่ม ลง เจาะเสาเข็มในวันที่ 10 มกราคม 2566 และได้ลงเสาในวันที่ 20 มกราคม และดำเนิน การก่อสร้าง มาโดยตลอดในวันที่ 20 มีนาคม 2566 ก็ได้วางศิลาฤกษ์ มาจนถึงขณะนี้ทางวัดและชาวบ้านหนองเห่าแห่งนี้ได้ร่วม แรงร่วมใจสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมา โดยทางวัดและชาวบ้านทำเอง ไม่มีงบประมาณไม่มีผู้สนับสนุนมาลงทุนให้ เราจึงดำเนินการสร้างเองเพื่อ ลดทุนการใช้จ่ายในการดำเนินการก่อสร้าง ในขณะนี้ก็ขาดทุนทรัพย์ ที่จะดำเนินการ ให้มันเสร็จสมบูรณ์เพราะฉะนั้น จึงจะขอเชิญชวนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานั้น มา เป็นเจ้าภาพ ต่างๆ ที่เรายังขาดงบประมาณ และ เชิญชวนผู้ ที่ใจบุญ ทั้งหลาย มาช่วยถวายปัจจัยร่วมสร้างอุโบสถหลังนี้ เป็นกุศลเพื่อให้อุโบสถหลังนี้สวยงามเป็นที่ประดิษฐานของ องค์จำลองขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ของเรานั้นให้สาธุชนนั้นได้มากราบไหว้ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้ ที่พึ่งทางใจของญาติโยม ที่นี้ก็คืออดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่อยุ้ยโคสะธัมโม แล้วก็ทางฝั่งขวานี่ก็ เขาเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่สร้างมาตั้งแต่ 2508 เพื่อให้โยมได้สักการะบูชา เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ และก็ถาวรในวัด ถูกภายในวัดนี้ ก็ดำเนินการก่อสร้างโดย พระในวัดแล้วก็ ญาติโยมที่มาช่วยกัน ร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกัน ก็ถวายปัจจัยบ้าง แล้วก็ทางวัดเหล่านี้ไม่มี ใครจะมา บริจาคหรืออะไรเลย อาศัยเฉพาะชาวบ้าน ในหมู่ ที่วัดอยู่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเท่านั้น เพราะเราก็ไม่มีลูกศิษย์ที่จะ ช่วยอุปถัมภ์ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ ดูรายการในขณะนี้ ที่จะเป็นสะพานบุญเพื่อ มาทนุบำรุงวัดเพื่อ ให้ ทางพุทธศาสนานั้นได้ดำรงอยู่ได้และก็ วัดหนองงูเห่าแห่งนี้ ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ งอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนั้นจงมาปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้น จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลประเดลาภยศสรรเสริญขอเจริญพร
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเกิดมาเพื่ออะไรและปีนี้ครบ57ปีของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเนอ <laughs> จะบอกฮือเจียงใหม่
ไม่มีที่ใดจะเสมอเหมือนที่นี่ พร้าว จังหวัดเชียงใหม่
หัวใจ ถวายวัด
สุดยอดแล้วพ่อแก้วเอ๋ย
อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันในวันที่มีอายุครบ57ปีท่านได้ไปร่วมกิจกรรมทำบุญแจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life ที่วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
อาจารย์ได้พาลูกศิษย์ทุกคนร่วมบุญกัน ไม่ว่าโบสถ์ก็ขอให้เสร็จเจดีย์ชเวดากองจำลองได้มาสร้างที่วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลอำเภอพร้าว โดยใช้เวลา2 เดือนเสร็จแล้วเสร็จ สมบูรณ์ แล้วก็สวยงาม
และร่วมพิธีสืบชะตากับคณะลูกศิษย์ลูกหาบริเวณเจดีย์ชเวดากองจำลองของวัด
เป็นเจดีย์ประจำปีเกิดอาจารย์เกิดปีมะเมีย 2509 ปู่ย่าตายายพ่อแม่สั่งสอนตั้งแต่เด็กถ้าอยากจะตายตาหลับให้สร้างบุญใหญ่สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์พระประธานอาจารย์เกิดมาชาตินี้ได้ทำครบทุกสิ่งที่ปู่ย่าตายายได้กล่าวไว้เป็นความเชื่อในจิตวิญญาณของชาวพุทธทุกคน
พระธาตุอินแขวน และเจดีย์ชเวดากองจำลองที่นี่ที่เดียว
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าการสรรสร้างกรรมดีเป็นเรื่องดีเป็นสิ่งดีที่ทุกคนควรทำกันสม่ำเสมอขอรับ
อย่าลืมวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคล เน้อสิบอคือ
ต้อนรับขับสู้ยิ้มไว้สุดยอดวิไลเชียงใหม่น้องปี
รู้ว่าคุณสา ราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077 547 223 ถึง 6
ชุมพร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5นะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดวังขอนนะคะตำบล บางโรงนะคะอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะค่ะภายในวันที่8ถึง18 กุมภาพันธ์ที่วัดวังขอนนะคะจะมีงานปิดทองผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานผูกพัทธสีมาได้นะคะที่วัดวังขอนค่ะภายในวัดจะเป็นไปมาอย่างไรน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อและไปชมกิจกรรมภายในวัดว่าจะมีอะไรให้รับชมรับทราบบ้างคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมภายในวัดวังขอนกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยม อาตมา พระอธิการพันฤทธิ์วัดวังขอนอยู่ตำบลบางโลงอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา ทางวัดจะมีการจัดงานฝังนิมิตปี 67 ตั้งแต่ 8 ถึง 18 กุมภาพันธ์อยากจะเรียนเชิญญาติโยมที่มีบุญศรัทธา ในพระพุทธศาสนามาร่วมบุญในการฝังมิตร วัด วังขอนจะมีฝังมิตรประมาณ 9 วัน 10 คืน เชิญญาติโยมร่วมบุญกัน การฝังมิตรนั้น ประวัติมีการว่า วัดเกิดขึ้นมาหนึ่งครั้งมีการฝังมิตรได้หนึ่งครั้งเพราะนั้นวัดใดวัดหนึ่งที่มีการฝังมิตรสองครั้งคือมีการตั้งโบสถ์ใหม่เป็นการฝังลูกมิตรอีกหนึ่งรอบส่วนวังขอน ก็อายุวังขอนของวัดวังขอนประมาณทั้ง20 กว่าปีแล้วโยม ยังไม่มีการฝังลูกมิตรเลยทางวัดวังขอนซึ่งโดยอาตมาเป็นเจ้าวาด ก็ได้ร่วมกับกรรมการวัดและประชุมกรรมการวัดทุกท่าน ก็มีมติว่าให้ฝังลูกมิตรวังขอนปี 67 ซึ่งสาธุชนที่ร่วมสร้างโบสถ์สร้างวัดมาก็อายุชราภาพมากแล้ว เราก็ดำเนินการฝังปี 67 ทางวัดเนี่ย จัดงานเองทั้งหมด ไม่มีการ หาจากซัพพลายเออร์มาทำ เราเป็นคนวางแผนออกไอเดียเป็นคนวางคิดวิเคราะห์ตั้งแต่วางโครงสร้างวางรูปแบบวางจัดการจัดงาน ว่าจะทำแบบไหน เราจะไม่เปิดเพลงดังพูดง่ายอาตมามีความคิดไม่อยากเปิดเพลงดังเลยอยากจะเปิดเป็นเพลงดนตรีไทยดนตรีบรรเลงเพราะในงานฝังนิมิต เพราะงานฝังนิมิตเป็นงานใหญ่เป็นงานบุญกุศลที่สาธุชนทั้งหลายได้ร่วมบุญกันครั้งนี้ บุญกุศลยิ่งใหญ่วัดไม่มีมหรสพเราไม่จัดให้มีมหรสพเลยเราเน้นงานฝังนิมิต ล้วนๆปิดทอง9 แผ่นกินลงทานกลับบ้าน เราเน้นแค่นั้น โยมที่มาทำบุญก็เรียนเชิญญาติโยมที่มีร่วมบุญกันโยมท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบุญ ลูกนิมิตตัดหวายลูกนิมิตก็มารวมบุญได้ เรามีลูกนิมิตรอบโบสถ์ลูกนิมิตกลางโบสถ์ก็มาร่วมบุญกันติดต่ออาตมาได้โดยตรงเลยวัดวังขอนฝังลูกนิมิตปี 67 8-18 กุมภาพันธ์ ขอเชิญสาธุชนทั้งหลายมาร่วมบุญกันนะโยมสาธุสาธุสาธุ
โครงการของตำบลข้อบือเราเนี่ยตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา แล้วก็เพิ่มเติม ความปลอดภัย ของประชาชนต่อไปเราก็จะมีโครงการเรื่องกล้องวงจรปิด ที่กำลังจะคุยกันเพื่อจะนำเสนอ ขึ้นมาเข้าในข้อบัญญัติ แล้วก็เรื่อง การติดตั้งโคมไฟแสงสว่างเราก็กำลังดำเนินการ โดยตั้งโครงการขึ้นมาหลายๆเส้น และจะให้ครบทุกเส้นภายในต้นปีหน้า คือตำบลข้อบือ จะสว่างทั้งตำบล และปัญหาเรื่องน้ำท่วมจะหมดไป แล้วอีก สิ่งหนึ่ง ที่เราต้องมาช่วยกัน ดำเนินการคือปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสีย ซึ่งตอนนี้ ในเรื่องนี้ได้เป็นปัญหาระดับประเทศ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของท่านผู้ว่าจะต้อง มีการประสานงานกัน แต่ละหน่วยงาน ทุกๆหน่วยงานจะต้องช่วยกัน โดยเฉพาะในแต่ละพื้นที่ของท้องถิ่นฝากถึงประชาชนชาวตำบลข้อบือทุกท่าน มีปัญหา หรือ สิ่งรบกวนอันใดที่จะให้ทางเทศบาลลงไปดำเนินการแก้ไข ขอให้แจ้งมา
ค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดดงมณีนะคะตำบลนายาวอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะค่ะภายในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2516 นะคะที่วัดดงมณีนะคะจะมีงานทอดกฐินนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมทอดกฐินนะคะเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดของดงมณีนะคะและวันที่ 27 ก็เป็นงานลอยกระทงวันที่ 28 นะคะก็มีการเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดนะคะขณะนี้นะคะน้องจิ๊บก็อยู่กับพี่วิยาวัจกรนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะภายในวัดนี้ตอนนี้กำลังจะทำอะไรกันบ้างคะ
ทำก็มี จะซื้อที่ดิน หาเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด
ค่ะ
ทำซุ้มประตู
ก็กำลังก่อสร้างหลายอย่างภายในวัดนะคะ
กำลังก่อสร้างหลายอย่างเพราะว่าวัดนี้ยังเป็นวัดที่ยากจนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีโบสถ์
อ๋อวัดนี้ก็ยังไม่มีโบสถ์นะคะก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมกันก่อสร้างสิ่งต่างๆภายในวัดดงมณีนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะให้พี่คณะกรรมการนะคะพาน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดดงมณีและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันไปชมบรรยากาศภายในวัดดงมณีพร้อมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ยังไม่มีโบสถ์
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้ใจบุญ อาตมาภาพเจ้าอาวาสวัดดงมณีตำบลนายาวอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรี พระประหลัดกิตภาสสุธรรมโม ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพได้มีความประสงค์ อยากให้ญาติโยมมีส่วนร่วม เป็นสะพานบุญสำคัญในการที่จะร่วมกัน ดูแลพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านเมืองเรา อาตมาภาพ อยากให้ญาติโยมมีส่วนร่วมกันช่วยเหลือณวัดดงมณีนี้ วัดดงมณีนี้เป็นเส้นทางวัดที่อยู่รอยตะเข็บต่อระหว่างลพบุรีและสระบุรีเป็นที่ชนแดนโยม ทีนี้ทางวัดยังไม่เจริญขาดทุนทรัพย์ ขาดปัจจัยรายได้ที่มาทำอาตมาเห็นว่าทางวัดเราเนี่ยเป็นหน้าวัดที่ติดถนนแต่ไม่มีกำแพงวัดซุ้มประตู จึงอยากเชิญชวนญาติโยมนั้นมาร่วมกันบริจาคในการซื้อที่ดินถวายเข้าวัด จึงได้บอกบุญญาติโยมทุกคนมีส่วนกันร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาที่สามารถจะทำได้นะคุณโยม ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ ซึ่งวัดนั้นยังขาดทุนทรัพย์และรายได้ มีภาระเรื่องการชำระโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคานี้ ที่อาตมาภาพได้บรรยายธรรมและมีการได้พูดให้รับทราบว่าที่เราได้ซื้อ ก็บริษัทได้ใจบุญได้ผ่อนผันมาให้ จึงบอกบุญญาติโยมทุกคน ในสองจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่อาตมาภาพได้ทำเพราะวัดนี้เป็นวัดที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ยากไร้ คนยากไร้ คนแก่คนเฒ่าชราที่ไม่มีบ้าน ที่อยู่ที่พักพิง แล้วก็ตอนนี้อาตมาภาพ ก็ดูแลพระสงฆ์ผู้ป่วยอาพาธที่โดนตัดขาไปแล้ว ซึ่งยังไม่มีญาติพี่น้องเหลวแลดูแลเลยอาตมาภาพก็เลยจำเป็นต้องดูแลคนแก่ ยากไร้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย กับคนแก่คนชราที่ตาบอด ไม่มีญาติใครมาสงเคราะห์สิ่งต่างๆนั้นอาตมาภาพขอฝากสะพานบุญที่จะให้โยมได้สื่อในการช่วยเหลืองานบุญใหญ่เราที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ช่วงนี้ขออาตมาภาพขออวยพรญาติโยมทุกคนที่ต้องการที่จะร่วมบุญร่วมกุศลในการบริจาคซื้อทรัพย์ ที่ดินถวายที่วัดคือที่ดินจำนวน2ไร่1งาน78ตารางวาที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่จะทำสร้างซุ้มประตูกำแพงวัดอยู่หน้าวัดอาตมาภาพจึงอยากเชิญชวนญาติโยมทุกคนมาดูที่วัดนี้ฉะนั้นอาตมาภาพขออาราธนาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดดงมณี แห่งนี้จงได้ประทานพรให้ญาติโยมทุกคนที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลในการช่วยทนุบำรุงในพระพุทธศาสนาให้วัดนี้เป็นวัดสถานที่แห่งแดนแห่งพุทธธรรมในการช่วยเหลือ ก็ขอจงประทานพรสิ่งที่อาตมาภาพให้พรโยมขอให้โยมรับเมื่อรับแล้วก็ขอจงได้เป็นอานิสงส์บุญใหญ่ให้เกิดขึ้นกับโยมทุกคนทุกท่านเทอญ
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ชุมพร
สวัสดีค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เราก็นำเสนอคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมท่องเที่ยวกันค่ะ โดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวภาคเหนือค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกัน พร้อมกับติดตามสาระที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้เลยค่ะ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเปิดตัวเทศกาลรับลมหนาว Thailand Winter Festival สร้างปรากฏการณ์ festival ทั่วประเทศส่งท้ายปี 2566 โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน ทั้งนี้เพื่อประกาศความพร้อมและแสดงศักยภาพในการเป็นฮับแห่ง festival โลก เริ่มต้นด้วยมหกรรมลอยกระทงและอีกหลายกิจกรรม big event ทั่วประเทศจะทยอยจัดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2566
เป็นโค้งสุดท้ายของปลายปีนี้แล้วนะคะ เราต้องการที่จะสร้างปรากฏการณ์ที่ทางทททบอกนะคะว่าเป็น meaningful relationship กับนักท่องเที่ยวกิจกรรม festival ที่จะเกิดขึ้นมากกว่า 3,000 กิจกรรมทั่วทั้งประเทศ ขอให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาสร้าง meaningful experience ร่วมกัน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดฤดูการท่องเที่ยวภาคเหนือ 2567 ชูแนวคิดเสน่ห์วันวานเมืองเหนือผสานความร่วมสมัยกับเทรนด์การดื่มชากาแฟและโกโก้ ความศรัทธาความเชื่อและสายมู รวมทั้งอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่น พร้อมจับมือพันธมิตร 17 จังหวัดภาคเหนือ สร้างเครือข่ายในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ดันรายได้ภาคเหนือทั้งปี 186,000 ล้านบาท
กิจกรรมที่เราเรียกว่าเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือก็คือมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ภาคเหนือเนี่ยพร้อมที่จะให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวได้นะคะในภาคเหนือเนี่ยเราดูแลรับผิดชอบ 17 จังหวัด ก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์ของแต่ละจังหวัดก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขในการเดินทางมาเที่ยวภาคเหนือนะคะสุขทุกวันที่แอวเหนือนะคะ
โดยจังหวัดเพชรบูรณ์หนึ่งในพื้นที่ท่องเที่ยวภาคเหนือนำเสนอแคมเปญเที่ยวเพชรบูรณ์ต้อง 678 ผ่าน 6 ของที่ระลึกต้องซื้อ 7 เมนูอาหารต้องชิม และ 8 แหล่งท่องเที่ยวต้องไป เดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี
เรามีแม่เหล็กที่สำคัญนะเป็นแม่เหล็กระดับโลกก็คือศรีเทพซึ่งได้ขึ้นเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเรามีความพร้อมที่จะให้ทางนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาดื่มด่ำสะดวกในด้านอาหารการกินและที่พักที่สำคัญคือท่านได้รับความปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับครับผม
เพื่ออนุรักษ์และบูรณะโบราณสถานพระราชนิเวศมฤคทายวันจังหวัดเพชรบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีเชิญชวนผู้สนใจชมการแสดงการอ่านบทพระราชนิพนธ์มัทนพาธาหรือตำนานแห่งดอกกุหลาบประกอบการแสดงและดนตรีเนื่องในวาระครบรอบ 100 ปีบทพระราชนิพนธ์ในวันเสาร์ที่ 25 และวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 น.ณ สวนมัทนพาธาพระราชนิเวศมฤคทายวันหรือสมัครเป็นสมาชิกบูรณูปถัมภ์รวมรักษาและสืบทอดมรดกของชาติติดต่อได้ที่ททท.สำนักงานเพชรบุรี
กิจกรรมเที่ยวด้วยช่วยได้ ซื้อบัตรการแสดง การอ่านบทพระราชนิพนธ์มัทนะพาธา รายได้ร่วมอนุรักษ์และบูรณะพระราชนิเวศมฤคทายวัน สอบถามได้ที่เพจพระราชนิเวศมฤคทายวัน หรือททท.สำนักงานเพชรบุรีค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็นส่วนร่วมในการอนุรักษ์พระราชนิเวศมฤคทายวันด้วยกันนะคะ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอร่วมกับเมเซ่แฟรงก์เฟิร์ตกรุ๊ปหนึ่งในผู้นำการจัดงานแสดงสินค้าระดับโลก หนุนผู้ประกอบการ SME ไทย ร่วมงานสุดยิ่งใหญ่ Tech Textile and Tech Process 2024 at Frankfurt แหล่งรวมสิ่งทอเชิงเทคนิคและเทคโนโลยีการผลิตสิ่งทอเพื่อความยั่งยืน กำหนดจัดงานในวันที่ 23-26 เมษายน 2567 ที่ประเทศเยอรมนี โดยมีผู้เข้าร่วมแสดงสินค้ากว่า 1,477 บริษัทจาก 55 ประเทศ เพื่อเปิดดีลสร้างโอกาสอุตสาหกรรมสิ่งทอทางการเทคนิคของไทยตั้งเป้าขยายฐานการส่งออกสู่ตลาดสากล
เมสเซ่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นผู้จัดแสดงสินค้าเนี่ยระดับโลกคุณโอลาฟชมิดเนี่ยก็เป็น Vice President ส่วนของสิ่งทอและก็สิ่งทอเทคโนโลยี เป็นพันธมิตรกับทางสถาบันสิ่งทอ แล้วก็ช่วยกันเผยแพร่กิจกรรมดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
งานนี้ก็ต้องพูดได้ว่ามันเป็น one stop service สำหรับสิ่งทอ เป็นจุดสำคัญไม่ว่าในการหาลูกค้าหรือแลกเปลี่ยนข้อมูล รวมถึงการรับรู้ innovation ใหม่ๆ เพื่อเอามาสำหรับการปรับตัวของเราในอนาคต
ทิพยประกันภัยฉลองครบรอบ 72 ปี ตอกย้ำความเป็นตัวจริง Tip for Real กับการดูแลคนไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยบริการด้านการรับประกันวินาศภัยที่ครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์ สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนไทยเสมอมา จนได้รับการการันตีถึงศักยภาพด้วยรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย รวมทั้งใส่ใจด้านการบริการที่เหนือระดับทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่น เชื่อใจและมั่นใจในทิพยประกันภัยเสมอมาตลอด 72 ปี สมกับแคมเปญจริงจังกับภัยจริงใจกับคุณ
ทิพยประกันภัยครบรอบ 72 ปีนะครับ ก็เป็น 6 รอบของเรานะครับที่อยู่ให้บริการกับประชาชนมา ทิพยประกันภัยพยายามจะพัฒนาเรื่องของบริการและ Product ด้านการประกันภัย เพื่อจะตอบสนองความต้องการทุกๆ รูปแบบของประชาชน สังคม ธุรกิจ และก็อุตสาหกรรมครับ ในการใช้ชีวิตของเรานั้นนะครับ ภัยเกิดขึ้นกับเราหรือคนรอบด้านนะครับหรือทรัพย์สินของเราได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าท่านนะครับต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นความอุ่นใจความสบายใจนะครับ มีประกันภัยไว้ปลอดภัยที่สุดครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่เกโตเรดโดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัด ตอกย้ำภาพลักษณ์ด้าน sport marketing ลุยจัดการแข่งขันเกโตเรด 5v5 ฟุตบอล 2024 ศึกลูกหนังเยาวชนไทย รุ่นอายุ 14-16 ปี เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนไทยได้แสดงความสามารถและศักยภาพด้านฟุตบอล เฟ้นหาสุดยอดทีมนักเตะไทยเพียงหนึ่งเดียว เพื่อเป็นตัวแทนระดับประเทศ ร่วมการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกเกโตเรด UCL Final 5v5 Experience รับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 16 มีนาคม 2567
เราหวังว่ามันจะเป็นรายการที่น้องๆได้มาโชว์ฝีเท้า ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่ว่าจะแข่งกับทีมทั่วประเทศ หรือว่าทีมจากทวีปต่างๆนะครับที่ Gatorade 5v5 Global นะครับน้องๆสามารถประยุกต์เอาไปใช้เป็นประโยชน์แล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปได้ครับ
ขอบคุณทางเกเตเรดมากๆนะครับที่ให้โอกาสเด็กๆ เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆครับเชิญชวนให้เด็กๆนะครับเตรียมตัวเตรียมร่างกายนะครับแล้วศึกษาวิธีการเล่นนะครับ เตรียมพร้อมเทคนิคต่างๆ ทักษะส่วนตัวที่สูงมากเชิญชวนครับ
บริษัทสตรองผลลัพธ์ขอบจำกัดเปิดตัว One Stop Service เรื่องกระดูกและข้อโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและกายภาพบำบัด Evergrow Wellness Clinic สำหรับผู้ใหญ่และสถาบันเพิ่มความสูงดร. Tallsters สำหรับน้องๆวัย 8-15 ปีที่ศูนย์การค้ามาเช่ใจกลางทองหล่อมีเหล่าเซเลบริตี้นักแสดงร่วมงานคับคั่งซึ่ง Evergrow Wellness Clinic พร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพเปิดบริการเต็มรูปแบบกลางเดือนธันวาคมนี้ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกด้วย
เปิดร้านค่ะ Evergrow Wellness Clinic และสถาบันเพิ่มความสูงดร. Tolster เราเปิดให้บริการที่สาขามาเช่ เป็นการแพทย์บูรณาการที่ดูแลในเรื่องของกระดูกและข้อ เป็นข่าวดีสำหรับน้องๆ ที่ต้องการเพิ่มความสูงด้วยวิธีนวัตกรรมธรรมชาตินะคะ
อยู่ 2 สาขา สาขาที่มาเช่ทองหล่ออยู่ที่ชั้น 3 ตึก A นะคะ ส่วนสาขาที่ 2 เนี่ย อยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์สามารถติดตามเราได้จาก Facebook IG Everglow Wellness หรือ Dr. Tolster ได้นะคะ
ดินเนอร์สุดหรูดื่มด่ำบรรยากาศสองฝากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร 088-190-8889 สำหรับสาระน่ารู้ที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะหวังว่าคงจะถูกใจนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันในเมืองไทยค่ะช่วงนี้ปลายปีแล้วนะคะทุกที่น่าเที่ยวหมดเลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปเยือนเพื่อช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5ในรายการวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีค่ะ